เลยนะพี่พี่ เมื่อกี้พูดได้ยินเสียงจากฝั่งนู้นเลยนะ ใครไม่รู้นะวะ เฮ้ย ใครวะใครอะ ใครครับสวัสดีครับพี่พี่ทุกท่านวันนี้ก็ มาพบกับพุทธสำรวจป่านะครับวันนี้ผมก็ได้กลับมาบ้านร้างอีกเช่นเคยนะว่า แต่ว่าเมื่อก่อนนะผมเคยมานอนเคยมาถ่ายคลิป หญิงแปลกหน้านะตอนนี้ผมก็มาสวดมาสำรวจหญิงแปลกหน้าอีกครั้งนึงนะว่าเขาจะได้กลับมาบ้านร้างนี้ไหมเดี๋ยวคืนนี้ผมก็มานอนเฝ้าที่นี่เลยแต่ผมไม่ได้มาคนเดียวนะวันนี้ผมก็มากัน เพื่อนไหมนะครับว่าสองคนนะว่าพวกเราก็นอนที่นี่แหละว่าจะ มานอนสำรวจมานอนเฝ้าดูว่าหญิงแปลกหน้าท่านนั้นอ่ะจะมาอีกไหม เดี๋ยวผมก็นอนเฝ้าดูเลยระหว่างที่รอเนี่ยผมก็ทำกับข้าวกินอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็ ถ่ายให้พี่ดูกันนะคืนนี้ผมก็นอนที่นี่นะว่าคืนนี้ผมจะเจอเดย์หรือไม่เจอเดย์นะ เดี๋ยวผมก็ อันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็ไล่สำรวจแถวนี้นะว่า หญิงแปลกหน้าเนี่ยเขาจะกลับมาอีกไหมแต่เมื่อก่อนนะเขาเคยมาขอกินข้าวผมอยู่นะคลิปที่ผมลงลงไปนะครับคลิปยังไม่นานนี้นะพี่ๆนะที่ผมลงไป แต่ว่าผมก็ มาอีกครั้งหนึ่งนะว่าหญิงแปลกหน้าเนี่ยยังอยู่ไหม หรือว่าเขาจะ ออกมาจากป่าแล้วก็มาหาแกข้าวอะไรกินหรือเปล่านะผมไม่รู้นะตอนนั้นนะแต่ว่าวันนี้ผมก็มาเฝ้าดูเลยมานอนที่นี่เลย แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอเดย์หรือเปล่านะเดี๋ยวผมก็ รอดูเลยนะพี่ๆนะตอนนี้ระหว่าง เฝ้ารอผมก็ทำกับข้าวกินก่อนนะพี่ๆนะโอเคครับเดี๋ยวไปดูเพื่อนไม้ทำกับข้าวกันเลยดีกว่านะพี่ๆนะ นี่นะครับพี่ๆตอนนี้ไม้ก็กำลังทำอะไรไม่รู้นะไม้กำลังทำอะไรไม้
ทำน้ำจิ้มอยู่ครับ
น้ำจีนนะครับน้ำจีนอะไรนะซีฟู้ดเขาเรียก
น้ำ ซีฟู้ดครับ
น้ำจีนซีฟู้ด
เอาไว้จิ้มกับปลาครับ
เอาไว้จี้กับปลานะตอนนี้ก็นี่นะไม้ก็กำลังย่างปลาอะไรพวกนี้นะพี่ๆนะ ปลาเลือดเยอะนะว่า คืนนี้ไม่รู้ว่าได้นอนหรือเปล่านะไม่ได้นอนก็ย่างกิน กินปลาย่างนั่นแหละพี่ๆนะครับเพราะว่านี่นะ เพราะว่าเราก็นี่นะ มาสองคนเองนะพี่ๆนะเรามาสำรวจเฝ้าดูกันเลยว่า หญิงแปลกหน้าเนี่ยเขาจะเดินมาทันไหมไหมปกติเขาเดินมาทันนะพี่ๆนะ แต่วันที่เดินมาเมื่อวันก่อนนะเขามากลางวันนะตอนนี้มืดๆเลยว่าเจอดีหรือไม่เจอดีรอลุ้นกันเลยพี่ๆผมก็อยากเจอดีเหมือนกันนะแต่ผมไม่ได้ทักทายนะพี่ๆนะผมไม่ได้รู้นะ ผมอยากรู้ว่ากลางคืนเขาจะนอนที่ไหนหรือว่ากลับมานอนที่ บ้านร้างที่ว่าเขาอยู่นะพี่ๆนะตอนนี้พวกเราก็รอดูกันเลย โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมขอย่างปลาขอทำอะไรกินข้าวก่อนนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมมาถ่ายพี่ๆดูกันอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับพี่ๆตอนนี้ก็ เราหิวเลยกินก่อนนะครับตอนนี้ก็ย่างเสร็จแล้วนะที่เหลือก็ กำลังย่างอยู่นะนี่เลยนะครับ ตอนนี้เราหิวก็เลยกินก่อนนี่ก็เขาก็สุดแล้วนะ เป็นไงไหมอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยครับนี่ก็ไม้ทำนะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ โอเคครับเรา นั่งกินกันเลยตอนนี้หิวข้าวไม่ไหวแล้วนะเพราะว่าเดินทางมาไกลนะครับ ตอนนี้นะพี่ๆนะเพื่อที่จะไม่เสียเวลาเราก็กินกันเลยนะครับ กินได้ไหม กินแล้วก็เข้านอนเลยด้วยนะเพราะว่า แล้วก็เมื่อยแล้วก็เพลียๆหน่อยนะพี่ๆนะตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มกว่าสองทุ่มแล้วนะมืดมากนะครับ ครับ
อร่อยปะ
อืมอร่อย นี่นะครับพี่ๆตอนนี้ก็พวกเราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะเป็นไงไหมอิ่มไหม
อิ่มครับ
อิ่มครับตอนนี้ก็หมดเกลี้ยงนะหิวจัด เดี๋ยวเราก็ผูกไปนอนตอนนี้ดีกว่านะเนี่ยพี่นะตอนนี้เราก็ผูกไปนอนตอนนี้ดีกว่านะโอเคครับงั้นแค่นี้นะพี่นะเดี๋ยวเราผูกไปเข้านอนกันเลยดีกว่า โอเคครับพี่ๆตอนนี้ก็พวกเราสองคนก็ผูกไปเสร็จแล้วนะตอนนี้ก็กำลังเข้านอนนะพี่ๆนะ ตอนนี้ก็รู้สึกเพลียๆนะเหนื่อยไหมวันนี้เดินทางมาไหม
เหนื่อยครับ
รอบที่แล้วเราก็มาสองคนนะตอนนี้ก็เรามาสำรวจสองคนนะพี่ๆนะ
ใช่
เดี๋ยวเราก็นอนกันแล้วตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนผิดปกตินะตอนนี้รู้สึกกลัวๆนะเพราะว่ามาสองคนเช่นเคยนะ ง่วงนอนยังไหม
ง่วงครับ
ง่วงนะตอนนี้ก็โอเคครับพี่ๆแล้ว นอนกันเลยนะงั้นเรานอนกันเลยนะพี่ๆนะนี่นะครับพี่ๆตอนนี้ผมก็ เหมือนได้ยินเสียงอะไร ไม่รู้นะมีคนเดินได้ยินเสียงมีคนเดินนะพี่ๆนะตอนนี้ไม้ก็นอนแล้วนะ ไม้ ไม้ไม้ผมก็นอนนะเดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงนะตอนนี้ ตอนนี้พวกเรายังมีคนได้มีคนเดินนะผมได้ยินเสียงมีคนเดินนะครับ เดี๋ยวเราก็ ปลุกไม้แล้วก็ไปดูดีกว่าว่า มีตัวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะพี่ๆนะเลยนะพี่ๆเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงจากฝั่งนู้นเลยนะ ใครไม่รู้นะวะ เฮ้ย ใครวะใครอะ ใครครับ เฮ้ยเดี๋ยวเรารีบปลุกไม้เลยไม้ ไม้ ดึงดึงไอ้เหี้ยกูเจอใครไม่รู้
ไหน
อยู่ฝั่งนู้นอะ ไอ้เหี้ยกูเห็นโผล่หน้าเลยพี่ๆครับผมเห็นหน้าใครไม่รู้นะ น่ากลัวมากไป
ไปไปดูดิ
เราจะไปดูไหม
ไป
กล้าไหม
ไป
เฮ้ยใครวะ นู้นอะใครเดินไปไม่รู้ มาเร็วมาเร็ว เฮ้ย เมื่อกี้อยู่ตัวนี้นะพี่ๆนะ วิ่งไปนู้นเลยวะ เมื่อกี้มาอยู่ตัวเนี้ย เฮีย เดินไปดูว่ากล้าไหม พี่พี่ว่าผมควรดูไปดูไปดูที่นี่ไหมครับ กล้าไหมไหมไปดูปะ
ไปไปดูไปดู
ไปดูดีกว่าวะ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนหน้าคนนะพี่ๆนะ ดำปีเลยนะ รู้สึกกลัวมากเลยนะพี่ๆนะ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใส่รองเท้าอะไรมาด้วยนะพี่ๆ เมื่อกี้ผมเห็นทางนี้นะมันวิ่งมาทางนี้นะ ไอ้นู่นนะมันเป็นห้องห้องน้ำร้านนะพี่ๆนะ เป็นไงรู้สึกกลัวไหม กลัวนะ
กลัวกลัว
อันนี้มันเป็นห้องน้ำร้างใช่ปะหรือว่าเราจะไปสำรวจดูไหม
กลับไปหรือเปล่า
ลองดูนะพี่ๆนะเดี๋ยวเราก็ไปดูดีกว่านะ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใส่รองเท้าด้วยนะพี่ๆรู้สึกกลัวเลยนะ พี่ๆนั่นเราก็ไปโซนนู้นดีกว่านะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจนู้นดีกว่านะ เฮ้ย ใครวะ ใช่ปะใช่ปะรีบมา <coughs> เฮ้ย มันวิ่งไปฝั่งนี้นะพี่ๆนะได้ตามไปดู เฮ้ย หายไปไหนวะ
ใคร
รู้ไอ้คนเมื่อกี้ที่กูเจอแบบไม่รู้นะ ใช่คนเมื่อกี้ที่ผมเจอแบบไม่รู้นะพี่ๆนะ ให้มันวิ่งลบไปในห้องน้ำเลยนะ เดี๋ยวเรามาดิมา ผมก็กลัวนะพี่ๆนะเพราะว่าผมไม่เคยเจอแบบนั้นด้วยนะ รอบที่แล้วผมมันนอนนะผมไม่เจอแบบนั้นเลยนะพี่ๆ ไม่เจอว่าไปเราเข้าไปสำรวจในห้องน้ำเลยดีกว่าว่าเมื่อกี้มันอยู่ยังไงอะไรยังไงนะ ใช่ห้องนี้ไหมเมื่อกี้มันมองเนี่ยวะ ผมไม่รู้ว่า นี่ก็ห้องน้ำร้างนะพี่ น่ากลัวนะไหมนะ
อืม
น่ากลัวมากพี่
มีห้องอยู่นะตรงนี้
ไหนลองเปิดดูดิ ลองเปิดให้พี่ๆเขาดูว่า มันอยู่ในนี้หรือเปล่า
ปวกกินหมดเลยนะ
บัวกินหมดเลยนะ เราเข้าไปสำรวจในนี้เลยนะ โอ้โหห้องน้ำตั้งแต่สมัยไหนแล้วผมก็ไม่รู้นะ น่ากลัวมากเลยนะพี่ เมื่อกี้เหมือนผมเจอหน้ามันแล้วก็มันก็วิ่งออกไปเลยนะ เดี๋ยวเราก็ไล่สำรวจร้อนๆนี่ว่าเจอไหม ไปเราไล่สำรวจร้อนๆนี่เลยนะ ว่าเราจะไปทางนี้ไปดูทางนี้ด้วยนะ
ไปไปดูทางนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราไล่สำรวจร้อนๆเลยนะดีกว่านะพี่ๆนะ โหเมื่อกี้น่ากลัวมันนะ ไม่เจอว่ะไม่รู้แต่ปูนเจอเต็มๆเลยนะพี่ๆไหมมึงเจอป่ะ
เจอดิ
โอ้โหน่ากลัวมากดูดิ รอบที่แล้วเรามาไม่ได้ไม่เจอแบบนี้นะไหมนะ
ไม่เจอ
รอบนี้แบบโอ้โห เจอดีเลยนะพี่ๆนะไม่เจอเจ้าหญิงนะแต่เจอดีแทนนะพี่ๆนะใครไม่รู้นะ โอ้บางก็น่ากลัวมากเลยนะพี่ๆ เมื่อกี้มันวิ่งมันทันนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ หาไม่เจอแล้วนะพี่ๆนะ เราไม่คอไม่ขึ้นไปข้างบนดีกว่านะมันอันตรายนะพี่ๆน่ากลัวมาก เราไปเข้าไปที่นอนเลยดีกว่านี่นะครับพี่ๆตอนนี้พวกเราก็กลับมานอนที่เดิมแล้วนะนอนในปีแล้วนะ เมื่อกี้ผมก็เจอตัวอะไรไม่รู้นะผมก็วิ่งไปตามนะแต่ไม่เจอนะแต่ว่าผมไปเจอตอนที่ห้องน้ำร้านนะพี่ๆนะ เห็นหน้าผมแล้วมันก็วิ่งออกไปรอบนึงนะผมก็ไล่สำรวจอีกรอบๆบ้านนะผมก็ไม่เจอตัวแล้วนะไม่รู้มันจะวิ่งเข้าป่าหรือยัง ตอนนี้พวกเราสองคนก็ง่วงนอนมากแล้วก็รู้สึกเพลียไหมง่วงนอนไหมไหม ง่วง
ง่วงครับ
ง่วงมากนะเพราะว่าพวกเราก็ อันนี้นะพี่ๆนะรู้สึกว่าเดินทางมาไกลนะ เราเนี่ยก็ไม่เจอหญิงแปลกหน้าเลยนะ
ไม่เจอ
เจอตัวตัวอะไรไม่รู้นะ
เจอ ใครก็ไม่รู้ครับ
เกือบ ตัวอะไรวะหรือว่า
น่าจะเป็นคนนี่นะแต่อาจจะเป็นคนเร่ร่อน
นะประมาณนั้นเลยนะพี่ๆนะเพราะว่าน่ากลัวมากนะเพราะว่าใส่เสื้อขาดอะไรนะ
ใช่ครับ
แล้วก็หน้าก็ดำที่ปีนะพี่ๆนะโอเคครับพี่ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพวกเราสองคนรีบเก็บของรีบกลับบ้านเลยนะเพื่อที่จะ ไม่อันตรายในตัวพวกเราสองคนเนาะเรารีบกลับบ้านเลยถ้าเราอยู่นานกว่านี้
ครับ
ไม่แน่นะเผื่อว่าอันตรายนะพี่ๆนะโอเคครับตอนนี้พวกเราสองคนนอนกันเลยดีกว่าพี่ๆนะพรุ่งนี้เช้าก็เราเช้าๆเลยรีบเดินทางกลับบ้านเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับพี่ๆพี่ๆท่านไหนที่ว่าชอบคลิปผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะช่วยช่วยกดติดตามผมด้วยนะพี่ๆนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปหน้านะครับ โอเคครับบ๊ายบาย